พระสุนทรีวาณี เทพแห่งปัญญา แห่งวัดสุทัศน์เทพวราราม พระสุนทรีวาณี คือเทวีแห่งพระปรีชาญาณและความรู้แจ้ง ผู้ทรงอานุภาพบันดาลความเป็นเลิศทางปัญญาและการเข้าถึงพระธรรม พระสุนทรีวาณีปรากฏขึ้นครั้งแรก ที่วัดสุทัศน์เทพวราราม ในสมัยรัชกาลที่ 5 ทำให้ไม่เป็นที่รู้จักของคนโดยทั่วไป และคนส่วนใหญ่ที่รู้จักพระสุนทรีวาณีนั้น ก็จะมีแต่พุทธศาสนิกชนที่ได้ไปปฏิบัติธรรมภายในวัดสุทัศน์เทพวราราม อันเป็นสถานที่ปรากฏองค์พระสุนทรีวาณีเป็นครั้งแรก ประวัติความเป็นมาของพระสุนทรีวาณี เกิดขึ้นในวัดสุทัศน์เทพวราราม โดยมีความสัมพันธ์กับคาถาบทหนึ่งในคัมภีร์สันทาวิเศษ ซึ่งถือกันว่าเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ พระเถระเจ้าในอดีตมักสั่งสอนบรรดาสานุศิษย์ให้บริกรรมคาถานี้ก่อนที่จะเริ่มเรียนพระปริยัติ และก่อนที่จะเข้าภาวนาทุกครั้ง เนื้อคาถามีดังนี้ มุนินทะวทนัมพุชะ คัพภะสัมภวะ สุนทรี ปานีนัง สารนังวานี ไมหังปินะยตังมะนัง กล่าวกันว่าผู้ใดได้เจริญภาวนาด้วยพระคาถานี้ให้มั่นมากแล้ว จะเกิดอานิสงส์ทางปัญญา ความทรงจำและนำความคิดให้พ้นจากความขัดข้องหลงลืมได้ พระสุนทรีวาณีนั้นเป็นพระปางพิเศษ เป็นรูปเทพธิดาทรงอาภรณ์อันงดงามวิจิตร พระหัตถ์ขวาแสดงอาการกวัก อันหมายถึงการเรียกเข้ามาหา นัยว่าเป็นการเรียกสิ่งดีๆเข้ามาหาผู้บูชา พระหัตถ์ซ้ายหงายอยู่มีดวงแก้ววิเชียรอยู่ในพระหัตถ์ พระสุนทรีวาณีเป็นพระซึ่งเกิดจากนิมิตแห่งคาถาสุนทรีวาณี ซึ่งเป็นคาถาที่ปรากฏในคัมภีร์สันทาวิเศษ มี 32 คำ พระคาถานี้เป็นพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใดเมื่อเรียนพระไตรปิฎก เรียนพระธรรม เรียนวิชา ภาวนาแล้วสามารถดับอวิชชา บังเกิดปัญญางาม ปัญญากลายเป็นสัญญา สัญญาหมายถึงความจำได้หมายรู้ คือความทรงจำอันล้ำเลิศ โบราณอาจารย์ได้สั่งสอนศิษยานุศิษย์ให้ท่องทุกครั้งก่อนที่จะเรียนพระไตรปิฎกตลอดมา สมเด็จพระวรรณรัตน์ แดง อดีตเจ้าอาวาสรูปที่ 3 ของวัดสุทัศน์ ได้ภาวนาโดยใช้คาถานี้จนเกิดเป็นนิมิต จึงให้จิตรกรหลวงเขียนภาพนิมิตนั้น แล้วตั้งบูชาที่หัวนอน ครั้นต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสยุโรป สมเด็จพระวรรณรัตน์แดงได้ถวายคาถานี้ให้จำเริญ ครั้งเมื่อเสด็จกลับมาจึงได้ตรัสว่าคาถานี้ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก และได้ทรงขอยืมรูปพระสุนทรีวาณีไปบูชาเป็นเวลา 5 ปี จนเมื่อสมเด็จพระวันรัตแดง อาพาธก่อนมรณภาพจึงขอพระราชทานกลับคืนมายังวัด ผู้ที่บูชาพระสุนทรีวาณีจะเกิดความผ่องใส เกิดโชคลาภ และประสบความสำเร็จต่างๆ พระคาถานี้เมื่อได้บริกรรมจึงพบความอัศจรรย์ว่า ผู้ใดปัญญาดีจะสามารถเรียนวิชาทุกประการและจำได้แม่นยำ ผู้ใดปัญญาไม่ดีนัก บริกรรมคาถานี้แล้วจะเป็นวาสนามหานิยม พระคาถาสุนทรีวาณีมีชื่อเรียกหลายอย่าง เช่น พระคาถาอาราธนาธรรม พระคาถาเรียกธรรม พระคาถาบารมี10ทัศ พระคาถาหัวใจอาการวัตตสูตร หรือคาถาหัวใจอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นคาถาประจำพระองค์ของสมเด็จพระญาณสังวรที่ทรงสอนให้พระภิกษุสงฆ์ สามเณร อุบาสก อุบาสิกา ให้ภาวนาก่อนที่จะนั่งเข้าที่ภาวนา หรือก่อนเรียนพระปริยัติทุกคราวไป เพื่อกันบาปประธรรมหรือมารในใจ สำหรับคลิปนี้จึงนำประวัติโดยย่อของพระสุนทรีวาณี และคาถาพระสุนทรีวาณีมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆได้รับทราบและรับฟังกันนะครับ